ตอนที่แล้วเราได้พูดถึงร่างกายคุณไม่ใช่คุณ มันคือธาตุในระบบ วันนี้เราจะพูดถึงนรกและสวรรค์เกิดขึ้นเมื่อผัสสะทำงาน เรามักมองหานรกและสวรรค์ที่ไหนสักแห่งหลังความตาย แต่ในทางปรมัตถสภาวธรรม พระพุทธเจ้าชี้ชัดว่า นรกและสวรรค์ที่เราต้องเห็นเองนั้น อยู่ที่อายตนะหรือช่องทางการรับรู้ทั้ง 6 ของเรา อายตนะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ คือทางมาของเรื่องราวทั้งหมด และเป็นมหาสมุทรที่สัตว์ทั้งหลายตกจมอยู่ เพราะอะไร เพราะเมื่อเรามีการสัมผัส หรือผัสสะ พลังงานบางอย่างจะพุ่งออกมา ผัสสะคือการที่อายตนะภายใน เช่น ตา พบกับอายตนะภายนอก เช่น รูป และเกิดวิญญาณธาตุ คือความรู้แจ้งทางตา รวมกันเป็นสามสิ่ง นี่คือจุดหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต ในวินาทีที่เกิดผัสสะนั่นเอง จิตจะถูกปรุงแต่ง 1. ถ้าจิตสัมผัสแบบปกติ โมฆะสัมผัส ก็เห็นก็สักว่าเห็น ได้ยินก็สักว่าได้ยิน ก็ไม่เกิดเรื่องราวอะไรมากมาย 2. ถ้าจิตสัมผัสแบบมีอวิชชาธาตุผสม อวิชชาคือความโง่หรือความไม่รู้ มันจะเข้าแทรกแซงในการสัมผัสทันที ทำให้เกิดอวิชชาสัมผัส และปรุงแต่งจิตไปในทางกิเลส 3. ถ้าจิตสัมผัสแบบมีวิชชาธาตุผสม มีสติสัมปชัญญะควบคุมอยู่ ก็จะเกิดความรู้แจ้ง เมื่อเราเกิดอวิชชาสัมผัสขึ้นมาที่อายตนะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เมื่อนั้นเราก็ตกนรกทันควัน เราตกนรกเพราะความรู้สึกเร่าร้อน ความกระวนกระวายใจ ที่เกิดจากการหลงรัก หลงพอใจ หรือแม้แต่ความโกรธ พยาบาทธาตุ หรือความเบียดเบียน วิหิงสาธาตุ โลกที่เราอยู่จึงเต็มไปด้วยวิกฤตการณ์อันถาวร เพราะมนุษย์ทุกคนเป็นทาสของอายตนะ และหลงใหลในรสเสน่ห์หรืออาสาทะที่ออกมาจากการปรุงแต่งของผัสสะนั่นเอง การแก้ปัญหาสังคมโลกจึงต้องเริ่มต้นที่การหยุดกำลังพุ่งของอายตนะในใจตนเองเสียก่อน